ทีเด็ดบอลวันนี้ก็แปะมองบอลประจำวันที่ 13 มกราคม วันนี้หน้าช่องผมฝาก 3 คู่ ใครอยากได้เพิ่มเติมทักส่วนตัวผมมานะครับ ลิงก์ใต้คอมเมนต์ หรือสแกนหน้าจอให้ท่านเห็นในตอนนี้ได้เลย พิเศษสำหรับสมาชิก VIP เข้ากลุ่มน้องเล่นฟุตบอลและรับสิทธิพิเศษ พร้อมของรางวัลมากมาย อาทิเช่น coin ไว้สำหรับใช้สะสมแต้มแลกของรางวัล iPhone 16 Pro Max และอื่นๆอีกมากมาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @szp800 ได้เลยครับคู่แรกเรอัลโซเซียดาดพบบียาร์เรอัลเรอัลโซเซียดาดมีสถิติการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่ง ผลงานในช่วงหลังดูตกลงไปเล็กน้อย แต่เกมนี้พวกเขาน่าจะเน้นเต็มที่เพื่อเรียกความมั่นใจกลับมา แต่ปัญหาผู้เล่นหลักที่บาดเจ็บและติดโทษแบนโดยเฉพาะแนวรับที่ขาดอีกอร์ซูเบลดิอาและฮามารีตาโอเล่จุดนี้ผมว่าส่งผลลดประสิทธิภาพลงพอสมควร ด้านบียาร์เรอัลแนวรุกดูเฉียบขาดจากผลงานในเกมล่าสุดที่ถล่มเลกาเนส 5-2 พวกเขามีปัญหาเกมรับเช่นกัน และฟอร์มการเล่นนอกบ้านยังขาดความสม่ำเสมอ อาจเป็นจุดอ่อนสำคัญในวันนี้ ในช่วง 10 นัดหลังสุดของ 2 คู่นี้ที่เจอกันมา ผลงานค่อนข้างสูสี แต่บียาร์เรอัลดูได้เปรียบเล็กน้อยในภาพรวม โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่พวกเขาบุกเอาชนะโซเซียดาด 3-1 แล้ววันนี้เจอกันเกรดบอลไม่ห่างกันมาก แนวรุกต่างมีทีเด็ด แนวรับก็มีปัญหากันทั้งคู่ โอกาสที่จะกินกันไม่ลงมีสูง ขอมองไปที่บียาร์เรอัลจะยันเสมอได้ 1-1 คู่ต่อมามิลวอลพบดักเกนแฮม มิลวอลได้เปรียบทั้งชื่อชั้นและการเล่นในบ้าน แม้ผลงานใน FA ครับช่วงหลังจะไม่ดีนัก แต่ดาเกนแฮมซึ่งเป็นทีมจากเนชั่นแนลลีกก็ขาดความสม่ำเสมอในฟอร์มการเล่น โดยเฉพาะการเสียประตูที่ค่อนข้างง่าย เกมนี้จึงน่าจะเป็นโอกาสที่มิลวอลต้องเน้นผลเพื่อเรียกศรัทธาแฟนบอล มิลวอลน่าจะเดินเกมรุกตั้งแต่ต้นเพื่อคว้าชัยแบบสบายๆ โดยมีทอมแบสซอร์ที่ยิงไปแล้ว8ประตูในฤดูกาลนี้ เป็นตัวความหวังในแนวรุก1ลูกมีแน่ไปลุ้นเม็ด2เม็ด3ได้เลย ขอมองไปที่มิลวอลจะชนะ 3-1 คู่ต่อมาคอนยาสปอร์พบเฟเนบาเช่ เฟเนบาเช่เหนือกว่าในแง่ของคุณภาพผู้เล่นและฟอร์มการเล่นในลีก อย่างไรก็ตามคอนยาสปอร์มักเล่นได้ดีในบ้าน โดยเฉพาะเมื่อเจอกับทีมใหญ่ เกมนี้เจ้าถิ่นอาจมาเน้นรับเหนียวแน่นและรอสวนกลับ แต่ด้วยศักยภาพเกมรุกของเฟเนบาเช่ โดยมีดูซานทาดิสคุมเกมรุก และคู่กองหน้าเอดินเซโก้กับยูเซสเอเนเซรีเป็นทีเด็ด น่าจะบุกเอาชนะไปได้ไม่ยาก ไปลุ้นหน้ายิงขาดดีกว่าครับ ขอมองไปที่เฟเนบาเช่จะชนะ 0-2 สรุป 3 คู่ในคลิปนี้ ลองบียาร์เรอัลต่อมิลวอลต่อเฟเนบาเช่ ใจตรงกันไหมครับคืนนี้ หน้าช่อง3ตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่ผมชอบที่สุด มันจะมี1ตัวที่ผมชอบที่สุด ติดตามมันได้ที่ @ZP800 วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้มันๆครับ